เมฆดำมากเลยตอนนี้ เป็นบรรยากาศสดๆจาก บ้านตะกาตำบลนาดีอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ เมฆดำมากเลยตอนนี้ชาวนาหว่านข้าวไม่ได้แล้วตอนนี้ น้ำท่วมเต็มทุ่งนาเลยตอนนี้ลมแรงมากเลยเพื่อน ลมแรงจริงๆวันนี้ลมแรงมากเลย เมฆเริ่มดำมาลมเริ่มแรงมาเรื่อยๆวันบรรยากาศตามทุ่งนาเพื่อนดูสิ เพื่อนๆลองดูสิครับเพื่อนๆ น้ำเต็มเลยเพื่อน ลมมาเหมือนกับคลื่นน้ำทะเลเลย บรรยากาศ ตอนกลางวันเนาะเพื่อนๆ ชาวนาหว่านข้าวไม่ได้เลยตอนนี้บางคนก็หว่านได้ก่อนบางคนก็หว่านไม่ได้ บางคนก็สูบแล้วก็น้ำท่วมมาอีกน้ำไหลลงมาอีกบางคนก็สูบน้ำออกจากนาเสร็จแล้ว ฝนก็ตกลงมาอีกเรื่อยๆทุกวันเนาะไม่แห้งสักทีหว่านไม่ได้สักที บางคนก็หว่านทันบางคนก็ไม่ทันเนาะน้ำเต็มไปหมดเลยตอนนี้ ทำยังไงเนาะ เมฆดำมาเรื่อยๆตอนนี้ฝนจะตกลงมาอีกแล้ว บรรยากาศจากตำบลนาดี เพื่อนๆ เอฟ ซี ตอนนี้ ให้เพื่อนๆได้ชมบรรยากาศ บรรยากาศครึ้มแบบนี้ ชาวนาหว่านข้าวไม่ได้เลยตอนนี้ โอ้ยน้ำเยอะจริงๆเพื่อนๆดูคลื่นดิ นี่ในนานะไม่ใช่ในทะเลนะเพื่อนๆ อย่าเข้าใจผิดว่าน้ำทะเลนะเพื่อนเป็นน้ำในนา น้ำอะไรจะเยอะขนาดนี้เนาะ ถ้าไม่มีดินโผล่มานิดนึงคิดว่าน้ำทะเลนะนี่ เวลาลมพัดมาคลื่น เหมือนทะเลเลย นี่รอบทางนี่เพื่อน ตำบลนาดีครับเพื่อนๆ อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ตำบลนาดี ชาวนาหว่านข้าวไม่ได้เลยตอนนี้ ถ้าหว่านทันก็โชคดีไปเนาะเพื่อนถ้าหว่านไม่ทันก็ไม่รู้จะช่วยยังไงเนาะ สูบแล้วสูบอีก ไม่รู้จะสูบไปทางไหนสูบไปก็โดนนาคนอื่นเนาะ ฝนตกลงมาเรื่อยๆทุกวัน น้ำเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ถ้าหว่านไม่ได้ก็ไม่รู้จะดำได้หรือเปล่าเนาะ ทุกวันนี้ก็ อายุมากขึ้นเรื่อยๆเนาะทำนา จะดำนาไหวหรือเปล่าเนาะเพื่อนๆ ถ้าไม่ได้หว่าน มาฝาก บรรยากาศ นี้ ทำยังไงเนาะตอนนี้น้ำเยอะจริงๆ เสียงกบเขียดร้องเต็มทุ่งนาเลยเพื่อนๆ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจช่องของเราด้วยเพื่อนๆ ให้เพื่อนๆชมบรรยากาศน้ำทะเลไปเรื่อยๆ น้ำในนาเพื่อนไม่ใช่น้ำทะเล ขนาดกลางวันนะกบเขียดยังร้องเต็มทุ่งนาเลยเพราะว่าน้ำเยอะ